แบบประเมินตนเองสำหรับสถานศึกษา ในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านหนองนาคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 เกณฑ์การประเมินตนเองประกอบด้วย มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค 1. มีการจัดโต๊ะเรียนที่นั่งในโรงอาหารให้มีความห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร มีจุดยืนรับส่งสิ่งของ อาหาร พร้อมติดสัญลักษณ์แสดงระยะห่างอย่างชัดเจน 2. มีมาตรการการให้นักเรียนครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย 100% ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา และมีหน้ากากอนามัยบริการครูนักเรียน หรือผู้ที่ไม่มีหน้ากากอนามัยได้สวมใส่เมื่อเข้ามาติดต่อในสถานศึกษา 3. มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมืออย่างเพียงพอ และใช้งานได้สะดวก 4. มีมาตรการคัดกรองวัดอุณหภูมิให้กับนักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อทุกคน โดยมีครูเวรประจำวัน และสภานักเรียนเป็นผู้คัดกรองนักเรียน 5. มีมาตรการให้ลดการทำกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก และหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมาก และมีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ให้ความร่วมมือในการคัดกรองผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในโรงเรียน 6. สถานศึกษามีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วมทุกวัน เช่น ราวบันได ลูกบิดมือจับ ประตู โต๊ะ เก้าอี้ 2 เวลาคือ เวลา 7 นาฬิกา และเวลา 12:30 น. 7. มีการกำชับให้นักเรียน ครูและบุคลากร รับผิดชอบดูแลตนเอง โดยปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด และไม่ปิดบังข้อมูล กรณีสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง จะต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อ และกักตัวทันที 8. มีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน ครูและบุคลากร กินอาหารโดยการใช้ช้อนส่วนตัวทุกครั้ง และงดการกินอาหารร่วมกัน เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 9. มีการกำชับให้แม่ครัว แม่ค้าของโรงอาหาร ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข โดยส่งเสริมให้ปรุงอาหารสุกใหม่ร้อน และจัดให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาล และหลักโภชนาการอย่างเคร่งครัด 10. มีการจัดระบบให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษาทุกคน ลงทะเบียนไทยชนะตามที่รัฐกำหนด ด้วยแอปไทยชนะ และสมุดบันทึกการเข้าออกโรงเรียน โดยมีการตั้งจุดสแกนไทยชนะ และสมุดบันทึกการเข้าออกสำหรับบุคคลที่เข้าติดต่อในสถานศึกษาอย่างชัดเจน 11 มีมาตรการตรวจสอบ ดูแล และเฝ้าระวังนักเรียน ครู บุคลากร หรือผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยง เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง โดยมีหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการเฝ้าระวัง ควบคุมป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานศึกษา และมอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติงานที่บ้าน Work from Home และจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ On Hand เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 12 มีมาตรการให้นักเรียน ครูหรือบุคลากร ที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง กักกันตัวเอง 14 วัน 13 มีการปรับปรุงห้องเรียนให้มีสภาพการใช้งานได้ดี เปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศ ให้อากาศถ่ายเทสะดวก เปิดประตูหน้าต่างระหว่างเวลาพักเที่ยง หรือไม่มีการเรียนการสอน และทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ 14 มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องเรียนร่วม เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี อุปกรณ์กีฬา และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนก่อนและหลังใช้งานทุกครั้ง 15 มีการจัดสภาพแวดล้อมบริเวณภายในสถานศึกษาให้สะอาดและปลอดภัย มีการจัดการขยะที่เหมาะสม โดยมีการแยกถังขยะออกเป็น 3 ประเภท คือ กระดาษ ขวดพลาสติก และขยะทั่วไป รวมถึงการดูแลความสะอาดห้องน้ำครูและนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ 16 มีป้ายประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน ครูและบุคลากร รู้จักและหมั่นสังเกตอาการเสี่ยงจากโรคโควิด-19 ตามจุดต่างๆของโรงเรียน เช่น บริเวณหน้าห้องประชาสัมพันธ์ ตามอาคารเรียนต่างๆ บริเวณโรงอาหาร 17 มีมาตรการให้นักเรียน ครู และบุคลากร ประเมินความเสี่ยงของตนเอง ผ่านไทยเซฟไทยอย่างต่อเนื่อง 18 มีมาตรการเฝ้าระวังตรวจคัดกรองด้วย Antigen Test Kit ATK ตามแนวทางที่กำหนด โดยครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้ให้ความร่วมมือในการเข้ารับการตรวจคัดกรองด้วย Antigen Test Kit ATK เป็นอย่างดี รวมทั้งโรงเรียนได้มีการวางแผนเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด 19 ผู้บริหาร ครูและบุคลากร ฝ่ายสนับสนุน Support Staff ได้รับการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มครบ 100% 20 มีการเตรียมห้องพยาบาลที่เป็นสัดส่วนสำหรับสังเกตอาการผู้มีอาการเสี่ยง เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับทุกคนในโรงเรียน มิติที่ 2 การเรียนรู้ 21 ป้ายประชาสัมพันธ์การปฏิบัติตนเพื่อสุขอนามัยปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ตามสถานที่ต่างๆ ภายในสถานศึกษา เช่น เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย วิธีล้างมือที่ถูกต้อง 22 มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับโรคและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในรายวิชาต่างๆ โดยมีเนื้อหาสอดคล้องตามวัยของผู้เรียน 23 มีการจัดหาสื่อความรู้การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สำหรับประกอบการเรียนการสอน การเรียนรู้นอกห้องเรียน ในรูปแบบของสื่อออนไลน์และสื่อสิ่งพิมพ์ 24 มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามวัย ให้มีความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้บทเรียนการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เช่น กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมห้องสมุด โดยบูรณาการการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 25 มีนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพ หรือสภานักเรียน จิตอาสา ดูแลช่วยเหลือ เฝ้าระวังคัดกรองสุขภาพ และงานอนามัยโรงเรียน มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส 26 สถานศึกษาได้จัดเตรียมหน้ากากอนามัยสำรองไว้ให้กับนักเรียนที่ลืม หรือต้องการใช้ตลอดเวลา โดยมีไว้ประจำที่ห้องเรียนทุกห้อง 27 มีมาตรการสนับสนุนอุปกรณ์ของใช้สุขอนามัยส่วนบุคคล ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สำหรับกลุ่มเปราะบาง โดยมีครูอนามัยโรงเรียน คอยสำรวจและจัดหาอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ 28 มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนอายุ 12-18 ปี กลุ่มเสี่ยงที่มีน้ำหนักมาก มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรค หรือกลุ่มเป้าหมาย เข้าถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ตามแนวทางที่รัฐกำหนด 29 โรงเรียนบ้านหนองนาคำไม่มีที่พักหรือเรือนนอน 30 โรงเรียนบ้านหนองนาคำไม่มีที่ปฏิบัติศาสนกิจ มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง 31 จัดทำแผนเผชิญเหตุและแนวปฏิบัติรองรับกรณีมีผู้ติดเชื้อในสถานศึกษาหรือในชุมชน และมีการซักซ้อมการปฏิบัติอย่างเข้มงวด 32 มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารการติดเชื้อ และการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม เพื่อลดการรังเกียจและการตีตราทางสังคม Social Stigma ต่อผู้ติดเชื้อโควิด-19 หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง โดยประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน 33 มีการประชาสัมพันธ์แนวปฏิบัติการจัดการความเครียดของครูและบุคลากร และวิธีการจัดการความเครียดแบบต่างๆ เช่น การจัดสภาพแวดล้อมที่สบายตา รู้สึกผ่อนคลาย การปรับปรุงการทำงาน 34 มีการสำรวจตรวจสอบประวัติเสี่ยง และการกักตัวของนักเรียน ครูและบุคลากร ก่อนเปิดภาคเรียน โดยมีแบบบันทึกการเดินทางของนักเรียน ครูและบุคลากร เพื่อตรวจสอบความเสี่ยง รวมทั้งตรวจสอบเรื่องการกักตัวให้ครบ 14 วัน 35 มีการจัดทำคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานเป็นขั้นตอน SOP ประจำห้องพยาบาล เกี่ยวกับแนวปฏิบัติการป้องกัน และกรณีพบผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หรือผู้ติดเชื้อยืนยันในสถานศึกษา มิติที่ 5 นโยบาย 36 มีนโยบายเน้นการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล 6 มาตรการ DMHTRC 6 มาตรการเสริม SSETCQ เป็นลายลักษณ์อักษร หรือมีหลักฐานชัดเจน 37 มีนโยบายการเฝ้าระวังคัดกรอง ตัดความเสี่ยงและสร้างภูมิคุ้มกันด้วย 3T1V ได้แก่ TSC Plus ไทยเซฟไทย ATK และวัคซีน 38 มีนโยบายเข้มควบคุมดูแลการเดินทางไปกลับของนักเรียนให้มีความปลอดภัย Seal Route โดยหลีกเลี่ยงการเข้าสัมผัสในพื้นที่ต่างๆ ตลอดเส้นทางจากบ้านถึงโรงเรียน 39 มีนโยบายตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา สอดคล้องตามบริบทพื้นที่ และมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน ครูและบุคลากรรับทราบอย่างทั่วถึง 40 โรงเรียนบ้านหนองนาคำไม่มีรถรับส่งนักเรียน มิติที่ 6 การบริหารการเงิน 41 มีแผนการใช้งบประมาณสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา 42 มีการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด-19 เช่น หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ สบู่ อย่างพอเพียง 43 มีการบริหารจัดการการเงินเพื่อดำเนินกิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ตามความจำเป็นและความเหมาะสม และ 44 มีการจัดหาบุคลากรทำหน้าที่เฝ้าระวัง ตรวจสอบ สอดส่องดูแลสุขภาพนักเรียน และจัดการสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 รวมทั้งได้ขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานภายนอก เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ได้ให้ความรู้และสนับสนุนวัสดุในการป้องกันโรคโควิด-19 อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ให้ความร่วมมือในการคัดกรองผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในโรงเรียน